ชาหนุ่มหนุ่มปินจุดับกินทำไมมันก้อนใหญ่จังนะฉีกให้หน่อยทำไมมันก็ใหญ่จังจะเอามาใส่นี่
อือ อะไร เอ้าทำไงอ่ะ
ปล่อยพ่อน้ำปลา
ได้
หนุ่มปินทุนกิน
อืม
น้องปินจะเป็นคนขายนะเนี่ย
ใช่ใครใครจะเป็นคนซื้อต้นน้ำเป็นคนซื้อได้ไหม
ได้
ได้เลยพี่หนมเป็นคนขายนะ โอเคเลย นี่เราจะทำอะไรเนี่ย เราทำอะไรให้พี่
นำเอาก้อนหินออก
โอ้
ให้ต้นน้ำเป็น
เลย
ช่างรถ
ใช่ใช่
ให้พี่หนุ่มทำให้พี่หนุ่มเป็นทำคนอาหาร
อืม เออนี่ไง เฮ้ย
ต้นน้ำตรงดินที่ดินตัวละอะไรเป็นทางนี่ล่ะ
เออเนาะ ใช่ไหม เยี่ยมเลยใช่โอ้
ใช่
เฮ้ย อยู่ซ่อนอะไรเนี่ยทำเสร็จหรือยังเนี่ยแม่ค้าเราเนี่ย แม่ค้าขนมทำเสร็จหรือยัง
ปั๊มปั๊มใช่นะ
เอาปั๊มเลยเฮ้ย
โอ๊ะบนนี้ว่าเอามาให้เอาเดี๋ยวก่อน
ไม่ ให้พี่ขนมเอาออกลูกให้พี่ขนมเอาออกเอาต้นน้ำด้วยดูดิเฮ้ยอ้าว
ปักปักปัก
ไม่ออก <laughs> อ้าวออกแล้วอ้าวพังเลย
พังเลยไม่เป็นไรเอาไหม
อืม เออเออทำไมแล้วทำไมทำไมทำไม
ปัก กดปัด
ทำไมทำไม
อาหารได้เปื้อนหมดแล้ว อาหารได้เปื้อนหมดแล้ว
แข็งหวานนั่น
เอา เงา ต้นน้ำได้อะไร
ฮะ
ต้นน้ำได้อะไร
ห้องเรียน
ของเล่น
ต้นน้ำจะเป็นด้วยต้นขาต้นน้ำต้นน้ำจะเป็นพุ่นต้นน้ำจะเป็นพุ่นน้ำจะเป็นพุ่นบาที่ดิน
โอ้ อ๋อเหรอเฮ้ยพี่หนุ่มทำอะไรเนี่ย
ไปนี่
ไฟมา
ทำเป็นคนอาหาร
นี่พี่หนุ่มทำเป็นคนอาหารนะ
ต้นน้ำทำเป็นช่างดอก
อืม ใช่ อืม
เล่นเป็นทางดอก
อ้าว อ้าวชึบอ้าวเอาให้ต้นน้ำทำให้ต้นน้ำกิน เฮ้ยเจ๊ไอติมเหรอว้าวช็อกโกแลตช็อกโกแลตว้าย
มาก็ใช้ขนมเบอ
ช็อกโกแลตโคน
ช็อกโกแลตโคน
ใช่ มันไอติมเลยช็อกโกแลตโคนครับ
ต้น ในยูพี่หนุ่มเจออะไรบางอย่างนะสีส้มนะ
เฮ้ยเจอหรือยังอะไรอะสมบัติเหรอ
เจอแล้วสมบัติ
อ้าวต้นน้ำได้แล้ว มีอีกไหมลองหาดูสิ
ต้นน้ำไม่เดี๋ยว
ลองหาสมบัติในนั้นดูดิ
หมดแล้ว
มีอีกไหม
มี
อุ้ย
เนี่ยนำลอกหาบึกมีบ่
เออลองลองหาดูก่อนขุดขุดดูก่อนนะ เจอไหมเนี่ยเจอไหมเจอไหม
ดูจะพูดดูจะพูด
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอข้าวโพดเหรอเฮ้ยเจอข้าวโพดเอามาเก็บไว้ก่อนเร็วเอามาเก็บไว้ก่อนเร็วเอาหาต่อหาต่อพี่หนุ่มหาต่อหาสมบัติต่อเร็ว นี่ขุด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 ก่อน เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่
ไปนำตัวหีบว่ะ
เจออะไรลูก
นี่นี่นี่ไป
อะไร
โอ้ยพี่หนุ่มตา